กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับมา ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเกี่ยวกับการที่จะสะสมเหรียญนะครับว่าเหรียญ ชนิดไหนนะครับมีราคาประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่น ให้กับช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ เหรียญแรกเลยนะครับเป็น เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ราคานั้นก็ ถือว่าดูดีนะครับถือว่ามีราคาโดยทีเดียวนะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับสิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับส่วน ครึ่งบนของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับครึ่งล่างนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับซึ่ง มีจะมีจุดสองจุดนะครับสำหรับแบ่งครึ่งสำหรับครึ่งบนกับครึ่งล่างนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับเนื่องจากว่าเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับได้ ค่อยๆหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรา กันไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ซึ่ง มีข่าวมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรา กันต่อไปนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับถ้าเป็นเหรียญ ราคา สิบ บาทครับถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าเทียบกับ ราคาของเงินนะครับ ชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ หรือว่าแค่หนึ่งสลึงนะครับ เอาไปแลกกับ เหรียญราคา สิบ บาทนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เหมือนกันครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เป็น เหรียญที่มียอดผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยลงมานะครับ แต่ก็ราคานี้ สูงไม่สูงหรือราคาอยู่ที่ไรไปติดตามกันเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารนะครับ ส่วน ครึ่งบนนะครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะครับ สำหรับครึ่งล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับ ซึ่ง จะมีจุดสองจุดนะครับ เป็นตัวแบ่งครึ่งครับ ระหว่างครึ่งบนกับครึ่งล่างนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น หกพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนี้นะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสม ที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มกันไว้นะครับ เนื่องจากมีข่าวว่ามีการเรียกเก็บเหรียญไปเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ยิ่ง มีข่าวออกมาในกลุ่มคนนักสะสมนะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีก หลายเท่าตัวนะครับ ในระยะเวลาอีก ไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปนั่นเองนะครับ ส่วน ราคา เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้ครับ มีราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันที่ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้เหรียญนี้นะครับ สังเกตดูครับด้านบนนะครับเหรียญจะมีขอบ ซ้อน เล็กๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้จะเห็นได้ค่อนข้างจะชัดนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่มีขอบซ้อนนะครับ เป็นเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ซึ่ง เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญอลูมิเนียมบอนด์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ครึ่งบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับ ครึ่งล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ <coughs> อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้มีการเรียกเก็บคืนครับ และที่สำคัญครับจะไม่มีการผลิตเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเราอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้ค่อนข้างจะสูงนะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ